สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ TARNWI นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรก จากหลายเดือนนะที่ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube คือก่อนหน้านี้มีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจะมีลงคลิปอีกไหมทำแบบว่ามีไปงานมีอะไรไหมคืออยากเจออยากเห็นอยากแบบว่าดูคลิปนู่นนี่นั่น คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ค่ะตาลแทบไม่มีเวลาเลยคือตาลอะทำงานออฟฟิศคือแค่ทำงานห้าวันแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเลยคือเสาร์อาทิตย์แล้วก็แบบว่า ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเสาร์อาทิตย์คือวันแห่ง แห่งการหยุดจริงๆซึ่งบางวันก็ไม่ได้หยุด แต่ว่าตอนนี้ก็คือตาลตัดสินใจออกจากงานแล้ว แล้วก็มีเวลาว่างมากขึ้น แล้วก็คิดว่าอาจจะกลับมาทำคลิปมากขึ้นนะคะ ให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าจะเป็นคลิปแนวไหนอะไรบ้างนี้ก็สามารถติดตามได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด follow รบกวนกด follow ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากติดตามไม่อยากพลาดว่าตาลลงคลิปอะไรยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ คือก่อนหน้านี้ตาลทำงานออฟฟิศเนาะ ช่วง work from home ตาลตาลเหนื่อยกว่าการไปทำออฟฟิศ มันดูเหนื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมอะคือเทียบกับตอนที่ทำงานที่ออฟฟิศอะค่ะ คือเหมือนกับว่าพอเราอยู่ที่ออฟฟิศเนาะ มันมีเหมือนเป็นช่วงเวลาบรรยากาศในการทำงานแล้วก็ทำงานทำงานทำงาน แต่พอเรากลับมาที่บ้านเนี่ยมันก็สามารถทิ้งได้แบบว่าอยู่ที่บ้านก็relax พักผ่อนอะไรเงี้ย แต่พอเป็น work from home ตอนทำงาน work from home แบบจริงๆจังๆ อยู่บ้านเลย คือแบบสี่ห้าเดือนไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราทำงานที่บ้านแล้วบ้านกลายเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศ is home home is office อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าบรรยากาศมันเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ก็คือพอตาลตัดสินใจออกมาจากที่ทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมีเวลามากขึ้น ช่วงนี้ก็มีเวลาดูแลตัวเอง แล้วพอเหมือนกับเมื่อก่อนเราเหมือนทำงานแล้วก็จ้องในหัวคิดแต่เรื่องงาน แล้วก็จ้องแต่หน้าคอมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราเราฟรีและเรา freedom ตอนนี้แล้วเราเหมือนกับเราก็เงยหน้ามองขึ้นมาแล้วก็แบบ สิ่งรอบตัวคือแบบว่าอย่างเช่นห้องห้องนอนของตัวเองเงี้ยค่ะ คือแบบมัน รกมาก เหมือนพอเราทำงานอะเราก็แบบ เอ๊ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ค่อยทำ แล้วพอเราเสาร์อาทิตย์นี้เราอ๋อวันนี้เหนื่อยจัง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าละกัน หรือแบบ เอ๊ะ เดี๋ยววันหยุดวันไหนว่างแบบสามวันหยุดแล้วค่อยทำ มันก็แบบเป็นผลัดวันประกันพรุ่งไป ตอนนี้ก็ไม่ได้ละ ตอนนี้เริ่มมีเวลาว่างแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ เราต้องมาหาวิธีการจัดการกับชีวิตอันยุ่งเหยิงแบบนี้ ก็เลยลอง search วิธีการทำในอินเทอร์เน็ตนี้ค่ะ ว่าจัดบ้านยังไงอะไรยังไงแบบวิธีที่ดีที่ทุกคนทำอะไรเงี้ย ก็ไปเจอเป็นหนังสือของคุณมาริเอะคอนโด อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว คือเขาเป็นเป็นนักจัดบ้านเลย คือเป็นนักจัดบ้านคนญี่ปุ่นที่เก่งมาก เหมือนกับเขาก็ไปตามบ้านคนทั่วไปแบบตามลูกค้าของเขา แล้วเขาก็ไปช่วยจัดบ้านเงี้ย คือเขาบอกว่าเขาว่าใช้วิธีการ KonMari ซึ่งเป็นวิธีการจัดบ้านที่ทำแค่ครั้งเดียว ก็จะสามารถจัดระบบบ้านได้ไปตลอดกาล คือแบบ forever you don't have to do anything แล้ว เป็นชื่อหนังสือชื่อชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียว พอเราได้ยินอย่างนี้แล้วก็จัดไปเลยครับสำหรับคนที่ขี้เกียจจัดบ้านอย่างเรานั่นเอง ก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำวิธีนี้กับการจัดห้องดู แล้วก็จะมาแชร์ทุกคนด้วยว่าวิธีของคุณมาริเอะคอนโดเนี่ยจะได้ผลจริงหรือเปล่าสำหรับคนขี้เกียจขี้เกียจแบบเรากับการจัดบ้านครั้งเดียวในชีวิต แล้วมันจะอยู่ไปตลอดเนี่ยมันจะเป็นยังไงงั้นก็ไปดูกันเลย อื่นนะคะก็จะมาพาทัวร์ห้องแบบ รกๆที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือแบบรกแบบความเรียวของการใช้ชีวิต เป็นพนักงานออฟฟิศมาตลอดระยะเวลาหลายปีก็คือความรกนี้ ให้ดูดีไหม <laughs> คือมันแบบว่า นะ คือโซนนี้นะคะ โซนแรกที่จะพาทัวร์มานี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นโซนโต๊ะทำงาน หรือแล้วก็จริงๆจริงๆจะมีคอม คือช่วง work from home เนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในห้องแล้วมันอุดอู้มาก ก็เลยเอาลงไปทำงานห้องข้างล่างแทน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโต๊ะ ว่างๆ แต่ไม่ว่างแบบนี้นะคะ คือโต๊ะนี้ก็จะกลายเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปด้วย ก็จะมีพวกครีม เครื่องแต่งหน้า ต่างๆ แล้วก็รวมถึงเป็นแบบว่าพวกเครื่องเขียน ความแบบชั้นวางของอยู่ข้างๆนะคะ ส่วนหนังสือ แล้วก็แบบว่าพวกเก็บของอะไรเงี้ย ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นพวกทอฟฟี่ เป็นใบประกาศนียบัตรต่างๆที่ได้มา ก็อีกโซนนึงนะคะ จริงๆโซนนี้เป็นโซนที่ตาลชอบมากๆ เพราะว่าเป็นโซนที่แบบคิดแบบขึ้นมาเอง แล้วก็แบบอยากได้ความเป็น sofa bed เพราะว่าห้องตาลมันมีกระจก ฝั่งนี้เนาะ แต่แบบคือแบบว่า <laughs> ซักผ้าตากผ้าเสร็จเอาขึ้นมาก็โอ๊ยวางขอวางแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแขวน แล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นที่วางของแทน แทนที่จะเป็นแบบที่นั่งสวยๆ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นจริงๆข้างล่างของ sofa bed ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตู้เป็นลิ้นชัก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เก็บของค่ะ แบบว่าของเล่นคือเมื่อก่อนนะแต่ชอบอันนี้มากเลย น่ารักมากเลย เป็นตุ๊กตาขอบแก้ว แล้วก็มีแบบพวกของสะสมอื่นๆนู่นนี่นั่น ความกระชับปองอันนี้ก็คือ หมดกันไปเท่าไหร่กับอีไข่ลวก คือจริงๆแล้วว่าคือตันตันชอบพี่นักเขียนคนหนึ่งมากก็คือพี่อัพนะคะ หรือว่าพี่ทรงศิลป์ทิวสมบูรณ์นั่นเองแล้วคือพี่เขาเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องถั่วงอกและหัวไฟหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ ทุกครั้งที่แบบมีของสะสมหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่ ออกมาขายตันก็จะแบบว่าซื้อ ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ ตันย้ายบ้านมาเนาะ แล้วก็แบบว่าใส่ถุงมาจากบ้านนู้น ไม่ได้ใส่เป็นกล่องแล้ว มันก็ยังอยู่แบบนั้นตลอดมาและตลอดไป ซึ่งของสะสมนี้ก็คือค่อนข้างเยอะมากนะคะ แม้แบบปิ๊กตีกีตาร์ก็คือก็อยากได้ คือมันมีลายมันน่ารักเนี่ย เข็มกงเข็มกัดคือไม่ได้ใช้ก็เป็นนักสะสมจริงๆเลยนะคะ คือคนอ่านหนังสือก็จะเป็นเหมือนกัน คือบอกว่าจริงๆที่ค่าหนังสือเราก็มีแบบไม่กี่อันก็ได้แต่ว่า เวลาเราไปงานหนังสือเขาก็แจกป้าก็ไม่ได้ป้าก็ต้องเอาป้าเขาก็แจกแบบหลายๆอัน อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพี่อัพหมดเลยส่วนต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นเหมือนกันคล้ายๆด้านเมื่อกี้ ไอ้ข้างล่างนี่ก็จะบอกว่าเป็นกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็แต่ว่าชั้นเนี้ยที่จะใช้งานจริงๆก็จะมีแบบว่าที่เก็บ accessory ต่างๆ แล้วนี่ก็จะเป็นพงเป็นพ็อปถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปเนาะ อันนี้คิดว่าน่าจะต้องซื้อใหม่ คือจริงๆต้องซื้อใหม่หลายๆอย่างเลย เพราะว่าเราต้องหาที่เก็บให้มันเป็นที่เป็นทางมากกว่านี้เนาะ ก็ชั้นต่อไปก็จะแบบเป็นเครื่องหัวอะไรต่างๆนานา แล้วก็จะมีของที่ได้มาตอนรับปริญญาแบบเมื่อนานมาแล้ว ข้างบนก็จะแบบเป็นพวกของสะสมของขวัญของนู่นของนี่ มินนงมินเนี่ยน Frozen ต่างๆ โซนตู้ที่แบบว่ารกมันเริ่มแน่นแล้วเสื้อผ้าแต่ไม่เคยบริจาคหรือเอาเสื้อผ้าไปทิ้งหรืออะไรเลยอะข้างล่างตู้อะค่ะ มันก็จะแบบว่ามันจะมีเสื้อผ้าวางอยู่ข้างล่างเยอะมากบางทีเราก็ขี้เกียจพับเนาะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าจริงๆตู้เสื้อผ้าตันนะคะมันค่อนข้างเล็กเพราะว่าจริงๆตันอะเป็นคนไม่ค่อยไม่ได้แต่งตัวแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าใส่เสื้อซ้ำค่อนข้างบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่เยอะก็จะเป็นแค่ตู้สองตู้อย่างเงี้ยแล้วข้างในก็จะแบบว่าเล็กๆไม่ได้เยอะมากปัญหาที่จะเจอตลอดเวลาก็คือไม้แขวนเสื้อความแบบไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนพลุงพลังมากๆแล้วก็รู้สึกไม่ชอบสีไม้แขวนเสื้อเลยอะแต่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนอนาคตแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นชั้นสามอันที่เก็บพวกเครื่องในต่างๆก็จะมีชั้นเล็กอันนี้ก็แบบถุงทงถุงเท้า เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรค่ะก็จะเป็นเตียงกับที่รกก็จะเป็นเนี่ยความแบบว่าโต๊ะข้างเตียง ก็คือจริงๆอันนี้ก็หายรกไประดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าที่มีปัญหาก็คือขวดน้ำที่จะวางตลอดเวลาเพราะว่าเรายังไม่มีที่เก็บให้เขาก็เลยคิดว่าน่าจะต้องหาอะไรมาเก็บอีกที โอเค หลังจากที่พาทัวร์ห้องอันรกแบบเรียวๆของตาลไปแล้วนะคะ จริงๆก็แอบเขินเหมือนกัน แต่ก็แบบว่า คือเหมือนอยากให้ทุกคนเป็นสักขีพยานว่า หลังจากนี้เราจะแบบจัดให้มันให้มันโล่งแล้วก็ดูดี แล้วก็เป็นระเบียบมากกว่านี้ แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูแบบจะได้แบบว่าสุดท้ายแล้วฉันจะต้องทำให้มันสะอาดให้ได้ เพราะตอนนี้ทุกคนเห็นในความรกของฉันหมดแล้ว ใช่ไหมคะ อ๋อ มาวันดีแล้วค่ะ โอเค ก็คือหลังจากเนี้ย จะแย่งซีนทำไมอ่ะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มทำตามวิธีของคุณมาริเอะนะคะ ก็คือเขาบอกว่าวิธีการเริ่มแรกเลยเนี่ยจากห้องรกๆทำให้มันสะอาดก็คือการทิ้งของที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ ก็คือฟังเหมือนง่ายแต่จริงๆมันยากมาก เพราะว่าเขาก็เล่าประสบการณ์จากที่เขาเคยไปทำบ้านลูกค้าเขามาให้ฟังเนาะ ก็คือการทิ้งของเนี่ย คือบางคนก็จะคิดว่าอันเนี้ยมันในอนาคตจะต้องได้ใช้ ฉันต้องจะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ทิ้งของมันฟังเหมือนจะง่ายเนาะ แต่จริงๆแล้วมันยาก เพราะว่าเขาก็อธิบายประสบการณ์จากที่เขาเจอมากับการไปจัดบ้านลูกค้าเขาเนาะ เขาก็บอกว่าลูกค้าหลายๆคนก็จะแบบเนี่ยของชิ้นนี้ฉันจะต้องใช้ในอนาคตแน่นอน ฉันจะต้องเก็บชิ้นนี้ไว้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ ไม่รู้จะได้ใช้จริงหรือเปล่า มันก็จะอยู่รกบ้านเราแบบเป็นหลายๆปีอะไรเงี้ย คุณมาเดะก็บอกอีกว่าวิธีการที่จะจัดบ้านให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ก็คือต้องจัดตามประเภทสิ่งของ ไม่ได้จัดตามพื้นที่ หรืออธิบายง่ายๆก็คือต้องจัดตามประเภทสมมุติเป็นเสื้อผ้า ก็ต้องจัดเป็นเสื้อผ้าก่อน ก็คือไม่ว่าจะมีเสื้อผ้าอยู่ส่วนไหนของห้องของบ้านก็คือต้องต้องจัดอันนั้นมาก่อน หรือว่าถ้าเป็นเครื่องเขียนก็ต้องเป็นเครื่องเขียนก่อนอะไรเงี้ย เพราะเขาบอกว่าถ้าเราจัดเป็นพื้นที่อ่ะ สมมุติจัดตู้เสื้อผ้าก่อน เราก็จะจัดแต่เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ แต่จริงๆแล้วเสื้อผ้ามันยังมีที่อื่นอีก แบบอาจจะไปวางบนโซฟาบนเก้าอี้ข้างล่าง ก็จะกลายเป็นว่าเราต้องทำงานหลายครั้งอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าควรจะจัดเลือกประเภทของสิ่งของนั้นดีกว่าที่จะไปจัดตามพื้นที่นั่นเอง ซึ่งสำหรับตาลตอนนี้ตาลคิดว่าสิ่งที่มีปัญหาสำหรับตาลตอนนี้มากที่สุดก็คือความรกของเสื้อผ้า ตาลก็เลยคิดว่าตาลจะมาจัดเสื้อผ้าก่อนของในห้องตาลไปกันเลย วิธีการของคุณมาริเอะนะคะ เขาก็บอกว่าอย่างเสื้อผ้าเนี่ย ก็ให้หาเสื้อผ้าทุกที่ที่อยู่ในบ้านหรือในห้องในส่วนที่เราจะจัดอะค่ะ ออกมาให้หมดเลย ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือต้องไปควานหามาให้ได้ แล้วก็เอาทุกอย่างค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในไม้แขวนหรือตู้เสื้อผ้าก็คือเอามากองรวมกันให้หมด จริงๆแล้วการคัดเลือกเสื้อผ้าเขาก็บอกว่าเขาเจอลูกค้ามาหลายประเภท แล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบ เอ๊ะ อันนี้ฉันไม่อยากทิ้ง อันนี้ฉันยังใช้อยู่ ที่เขาอยากให้เอาทุกอย่างแบบว่าไม่เลือกจากตู้เสื้อผ้าหรือไม้แขวนอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอะอยากให้เราอะได้จับเสื้อผ้าแล้วก็มาดูมายกดูว่าเอ๊ะเสื้อผ้าตัวเนี้ยมันยังแบบจับแล้วมีความรู้สึกมันยัง spark อะไรบางอย่างอยู่แบบเอ๊ะตัวนี้ฉันยังฉันยังอยากใช้อยู่อะไรเงี้ยมันยังดูมีชีวิตชีวานู่นนี่นั่นหรือถ้าอันไหนที่จับแล้วแบบรู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ยก็คือ bye bye น้องไปได้เลย ทีนี้อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เอาออกมาทั้งหมดอย่างในห้องตาแล้วนะคะ ก็จะดูว่ามันเหมือนเป็นภูเขาเสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้ตาคิดว่าตัวที่จะไม่ได้ใช้แล้วอะตาอาจจะเอาไปลองหาที่บริจาคก่อน ว่าที่ไหนเขาแบบว่าอยากรับยังอยากรับบริจาคอยู่ขาดแคลนอยู่ เดี๋ยวจะลอง search ดูว่ามีที่ไหนบ้าง อันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือเลือกจนเหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นกองเสื้อผ้าที่จะไปบริจาคนะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่รู้สึกว่าใช้น้องเขาคุ้มและ แต่ลอง search ดูแล้วก็จะมีหลายที่ที่เขารับบริจาคนะคะ แต่เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะไปที่ไหน หรือถ้าใครมีแนะนำนะคะ ว่าที่ไหนเขาเปิดรับบริจาคก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ ซึ่งคุณมาริเอะเนี่ยเขาก็บอกว่าการจัดตู้เสื้อผ้าเนี่ยอยากจะให้จัดทางซ้ายเป็นอะไรที่หนักๆยาวๆ หรือว่าสีเข้มๆอะไรเงี้ย แล้วก็ฝั่งขวาเป็นอะไรที่เบาๆ แล้วก็แบบเป็นสั้นๆอะไรเงี้ย เพราะเขาบอกว่าเหมือนมันคล้ายๆกับกราฟชีวิตนะคะ มันก็จะแบบว่ามีความหนักซ้ายแล้วก็เบาๆขวา หรือว่าเป็นสีเข้มทางด้านซ้ายแล้วก็สีอ่อนทางด้านขวา ตันก็เลยจัดด้านอย่างด้านซ้ายอย่างเงี้ย ก็จะจัดเป็นเดรสยาว ด้านซ้ายแล้วก็เป็นกางเกง แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็อย่างฝั่งขวาอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกเสื้อ everyday ที่ใส่ แล้วก็ซึ่งจริงๆ everyday ของตาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีอ่อนๆนะเนาะ ก็จะเป็นแบบ earth tone ฝั่งนี้ก็เลยจะเป็นพวกเสื้อเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดเสื้อนอนอะไรต่างๆ อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ก็ด้านล่างเนี่ยก็มีนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่เห็นคือตู้ตาไม่ได้เยอะมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องซื้อเป็นเหมือนกับเป็นชั้นเก็บของหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าต้องไปดูอุปกรณ์เพิ่มขึ้น แต่ก็ตู้เสื้อผ้ามีความแน่นน้อยลงก็ไม่รกเหมือนตอนแรก ก็ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น นี่นะคะ สิ่งที่มันควรจะเป็นสำหรับโซน sofa bed ของเรา <laughs> ตอนนี้มันก็ได้โล่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้จัดเสื้อผ้าออกไป คือไม่รู้ว่า <laughs> เป็นคนแบบโรคจิตหรืออะไร คืออยู่บ้านนี้มาเออสามสี่ปีแล้วก็คือไม่ยอมแกะออกจ้า แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คือโซนนี้จริงๆเป็นโซนที่ตาลชอบมาก แล้วก็เป็นโซนที่ตั้งแต่เห็นห้องนี้แล้วว่าอยากจะทำ เพราะว่ามันมีหน้าต่าง แล้วก็พอดีว่าบ้านตาลเป็นโซนที่เห็นสวนด้านนอกด้วย แล้วมันก็บรรยากาศดีมากว่าจะตอนกลางวันตอนกลางคืน แล้วก็จากที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่แบบมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่ <laughs> ไม่จ้า ก็คือเป็นที่วางของไปที่เรียบร้อย แต่ไม่ค่ะ หลังจากนี้มันก็จะกลายเป็น sofa bed แบบที่มันควรจะเป็นนะคะ คือรู้สึกว่าแค่จัดบ้านก็ เหนื่อยความน่าฉ่ำ คือคือตอนนี้ก็แบบว่าจัดเสื้อผ้า ออกจากตู้แล้วก็คัดเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ คือจัดตั้งแต่ตอนตอน ตอนสายๆตอนนี้ก็แบบว่าแดดร่มลมตกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเมื่อย เหนื่อยแล้ว แล้วก็ต้องมานั่งพับผ้าอะไรต่ออีก จริงๆตอนแรกคิดว่าอยากจะไปจัดตรงโต๊ะ จากประเภทเสื้อผ้าก็ไปเป็นประเภทแบบเครื่องเขียนบนโต๊ะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลแม่ ช่วยด้วย ก็เลยคิดว่าขอไปเป็น อี พี หน้าละกันนะคะ เราก็จะมาจัดเครื่องเขียนต่างๆ อันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็จริงๆตั้งแต่ย้ายบ้านก็หายเป็นไปเยอะแล้วเหมือนกันที่คัดคัดออกไป ก็ยังไงวันนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู อี พี หน้ากันว่าจะจัดอะไรต่อไป แต่คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเขียนแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ต้องบอกว่ามาเป็นสักขีพยานในการจัดห้องนอนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไป กับการจัดห้องของน้อง TARNWI ด้วยนะคะ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกด follow นะคะ ก็จะรู้ว่าวันไหนก็จะเด้งเตือนนะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะ บายบาย เหนื่อยจัง ก็คือไม่ใช่แค่คนนะคะ ที่ดูแบบเหนื่อย รวมไปถึง รวมไปถึงน้องหมาในห้อง ก็ไม่ไหวเหมือนกัน แก้วหมูขา แก้วหมูขา ไอ้อ้วน อ้วน อ้วนไก่ไก่มา อ้วนกินขนมเปล่า อ่ะ <laughs> ต้องเป็น keyword เท่านั้น ชื่อตัวเองชื่ออะไรไม่รู้ ไม่รู้เลยจริงๆ